เรามาดูกันเลยนี่นะครับ เป็นล้อโต Z เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นล้อ Z เก้าร้อย นะครับ ยาง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วเรามาดูล้อ Z เก้าร้อย นะครับ ยาง หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า นะครับ อันนี้ผมวัดคร่าวๆนะครับ วัดคร่าวๆ ตัวนี้จะได้หน้ายางความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ล้อโต ZX ยี่สิบห้า อาร์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาไล่ราคาดีกว่าว่าผมหมดไปเท่าไหร่นะครับ กับตัวนี้นะครับ ซึ่งข้อยากของมันก็คือนะครับ ในการทำล้อโตของผมในคันนี้นะครับ ที่ว่าผมแช่ระยะมายาวตั้งแต่ออกรถนะครับ ปีหนึ่ง
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Toca que eso con mi bom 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 bom. Pero tu call, vete dame el gol. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู ZX ยี่สิบห้า อาร์ ใส่ล้อโตนะครับ เป็นล้อ Z เก้าร้อย นะครับ วันนี้อะไรรวมล้อรวมยางทั้งหมดผมทำเสร็จหมดแล้วนะครับ พร้อมกรอบนะครับ เรามาดูกันเลยนี่นะครับ เป็นล้อโต Z เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นล้อ Z เก้าร้อย นะครับ ยาง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ส่วนนี่ตัวนี้ก็จะเป็นล้อเดิมนะครับ ล้อเก่า ZX ยี่สิบห้า อาร์ ยาง หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ นะครับ ตัวนี้ยาง หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมไปทำสีล้อทำสีล้อทองเหมือนเดิมนะครับ เป็นล้อสีทองไฮเปอร์โครมนะครับ เพิ่งเสร็จวันนี้เลยนะครับ เอามาแล้วก็จะมาประกอบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบระหว่างล้อ Z เก้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นล้อ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ นี่ มาดูข้างหน้ากันก่อนเลยนะครับ อ่า นี่คือล้อ Z เก้าร้อย นะครับ ยาง หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า นะครับ นี่คือล้อ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ยาง หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ นะครับ เรามาดูว่ามันได้ความโตเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมจะเทียบกับยาง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ รถเดิมๆจะเป็นยาง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้จะอัพไซส์ยางมาหนึ่งเบอร์นะครับ มาดู วัดให้ดูคร่าวๆนะครับ เอาคร่าวๆพอ ตัวนี้นะครับ ศูนย์กะระยะเอาครับ ตามขอบนะครับ กะระยะปุ๊บมาถึงนี่ ยาง หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย จะมีความกว้างของหน้ายางอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ สำหรับล้อ Z ยี่สิบห้า ยาง หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ นะครับ แล้วเรามาดูล้อ Z เก้าร้อย นะครับ ยาง หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า นะครับ อันนี้ผมวัดคร่าวๆนะครับ วัดคร่าวๆ ตัวนี้จะได้หน้ายางความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ อ่า แสดงว่าเราอัพล้อโตเนี่ยเพิ่มไซส์ยาง หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้ความกว้างของหน้ายางมา ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับดู แล้วเรามาดูความสูงนะครับ เรามาดูความสูง อ่า เรามาดูความสูงกัน เห็นไหมครับ ความสูงแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ล้อ Z เก้าร้อย เนี่ยยางหนึ่งร้อยแปดสิบจะสูงกว่านิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นนะครับ อ่าเพราะว่าตัว ล้อ Z ยี่สิบห้า เนี่ยล้อเก่าเนี่ยเป็นแก้มสูงกว่านะครับแก้มหกสิบนะครับตัวนี้แก้มห้าสิบห้านะครับ แล้วตัวนี้จะมีความโค้งมนนะครับ หน้ายางจะมีความโค้งมน ส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยหน้ายางจะป้าน รับสัมผัสกับพื้นผิวถนนได้ดีกว่านะครับนี่ เดี๋ยวผมจะลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับเพื่อน เอาคร่าวๆนะครับคร่าวๆว่ามันจะหนักกว่าเดิมมากขนาดไหนนะครับ วัดแบบ กะเอาวิศวกะ อือหือ มันก็ไม่ได้หนักกว่าเดิมเยอะนะครับ ไม่ได้หนักกว่าเดิมเยอะเลย ไม่มีเครื่องชั่งกิโลนะครับก็คือเอาคนนี่แหละชั่ง ลองยกดูแล้ว หนักกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับไม่น่าจะถึงสองโลแน่นอนครับ หนักกว่าเดิมไม่น่าจะถึงสองโลแน่นอนครับ นี่เลยนะครับ นะดูด้านข้างดูด้านข้าง ดูด้านข้างนะฝั่งยิบฝั่งยิบ ดูด้านข้างนะครับ อ่าทำสีล้อทองนะครับล้อทองไฮเปอร์โคม ดูความสูงด้านข้างนะครับเพื่อนดูมิติความสูงด้านข้างนะครับเปรียบเทียบกัน อ่า สังเกตที่แก้มยางนะครับแก้มยางตัวนี้จะสูงกว่านะครับเห็นไหมครับแก้มยาง ดูระยะแก้มยางนะครับตัวนี้จะสูงกว่านะครับแก้มยาง ตัว แม็ก Z เก้าร้อย จะเตี้ยกว่านะครับ อ่า โอเค เราเปรียบเทียบกับล้อเก่าไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะมาลองใส่ให้ดูนะครับเพื่อนนี่นะครับเพื่อนหลังจากใส่ล้อเข้าไปแล้วนะครับ ลองเสียบเพลาดูเล่นๆก่อนนะครับนี่ระยะล้อวัดระยะคร่าวๆนะครับหลังจากที่ประกอบแล้วจะลองทดสอบอขับขี่ให้ดูนะครับเพื่อนๆว่ามันจะมี alarm อะไรไหมจะ error อะไรไหมนะครับแล้วเกี่ยวกับระบบ เอ บี เอส หรือว่า traction control นะครับ จริงๆผมก็เตรียมการไว้แล้วล่ะว่ามันต้องใช้งานได้นะครับแต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเผื่อไว้ก่อนนะครับเผื่อมีอะไรผิดพลาดนะครับเราจะได้แก้ไขกันได้นะครับเรามาติดตามชมหลังจากที่ใส่ล้อเสร็จแล้วนะครับเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งหนีไปไหนนะครับ ล้อโต ZX ยี่สิบห้า อาร์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเชิญรับชมได้เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาดูมิติรอบตัวรถนะครับ ดูด้านข้างไม่ได้สูงกว่ายางเดิมนะครับ ดูด้านข้างจะขนาดใกล้เคียงกับยางเดิมหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ยางเดิมที่ผมใส่ก่อนหน้านี้นะครับไม่ใช่เดิมติดรถนะครับ นี่ครับยาง Dunlop Sportmax Alpha สิบสี่ ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า นะครับตัวนี้ ฝั่งขวานะครับตัวนี้ผม ใส่ปั๊มเบรก Brembo นะครับปักข้างนะครับมีขาจับนะครับ คือ ผมแปลงตามที่อะไรที่ผมมีนะครับพอดีผมใส่ปั๊มปักข้าง อยู่นะครับผมก็เลยแปลงใส่ตัวขาจับปั๊มปักข้างนะครับ ซึ่ง ถ้ารถเดิมๆขาจับปั๊มเบรกเดิมก็จะแปลงอีกแบบนึงนะครับ อันนี้ผมทำใส่ตามอะไรที่ผมมีนะครับ ส่วนตัวอะไรเดิมที่เหลืออยู่เนี่ยก็น่าจะมีแต่เพลานะครับ ของเดิมนะครับในชุดล้อหลังจะมีเพลาเดิมนะครับแล้วก็ตัวบูชกั้นระหว่างแม็กกับดุมสเตอร์นะครับอยู่ข้างในนะครับจะมีบูชตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ของเดิมที่เหลือก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือบูชตัวนี้นะครับ บูชเสียบเข้าไปแม็กนะครับตรงเสียบเข้าไปตรงลูกปืนนะครับ มีสามชิ้นนะครับที่เหลือของเดิมนะครับนอกนั้น ของใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นจานเบรก แซด เก้าร้อย นะครับจานเบรก แซด เก้าร้อย ล้อ แซด เก้าร้อย นะครับ จานเบรกตรงเลยนะครับไม่ได้แปลงไม่ได้อะไรนะครับล้อแม็กเดิมๆไม่ได้กลึงไม่ได้เจาะไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ ใส่จานเบรกเข้าไปได้เลยนะครับแต่ว่าตัว จาน เอ บี เอส นะครับสร้างขึ้นใหม่นะครับจาน เอ บี เอส สร้างใหม่ เป็นงานแปลงนะครับ พวกบูทพวก ตัวรองต่างๆนะครับสร้างขึ้นมาใหม่ปรับระยะให้เข้ากับ ล้อ แซด เก้าร้อย โดยเฉพาะนะครับฝั่งนี้ก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวดุมสเตอร์ต้องกลึงลงไปนะครับถ้าไม่กลึงมันจะ สูงขึ้นมาอย่างนี้ครับเราต้องกลึงให้เหมาะสมนะครับดูแนวโซ่นะครับเพื่อนๆดูแนวโซ่นะครับแนวโซ่ตรงนะครับ แนวโซ่ตรงเหมือนเดิมเลยไม่ได้ขยับทางออกเพื่อหนีตัวขอบล้อนะครับ ตัวแนวโซ่ตรงเลยนะมองเห็นไหมครับ แนวโซ่ตรงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ระยะล้อที่เหลือเนี่ยมาดูนะครับ จากตัว ขอบยางนะครับมาหาโซ่นะครับตรงนี้ระยะล้อที่เหลือนะครับแก็บ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ สิบมิลนะครับหรือว่าหนึ่งเซนติเมตรนั่นแหละ ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับตัวนี้ เพื่อรักษาระยะห่างเวลา โซ่แกว่งนะครับจะได้ไม่มาถูตัวยางนะครับ หนึ่งเซนติเมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราขับขี่จริงเนี่ยมันจะ ถูขอบยางหรือเปล่านะครับระยะห่างที่หนึ่งเซนติเมตรผมพยายามตั้งโซ่ตึงๆนะครับเพื่อนๆ ผมพยายามตั้งโซ่ตึงๆแล้ว เพื่อไม่ให้มันฟาดกับยางนะครับ เดี๋ยวลองมาดูขับขี่จริงว่ามันจะติดหรือเปล่าแล้วก็ฝั่งนี้นะครับฝั่งขวาเหลือระยะห่างจากสวิงอาร์มก็ อยู่ระยะประมาณสิบมิลลิเมตรเหมือนกันนะครับหนึ่งเซนติเมตรแล้วก็ตัว ซับบังโคลนนะครับ เหลือระยะเพียงพอ มากมายเลยทีเดียวเหลือประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรนะครับไม่ติดนะครับ ไม่ติดซุ้มซับบังโคลนนะครับ อ่า ส่วน ระยะห่างของ เซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะครับอยู่ที่ประมาณสองมิลลิเมตรนะครับอยู่ที่ ระยะที่สามารถตรวจจับได้นะครับ detect เซ็นเซอร์ทำงานได้นะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่า ตัวจาน เอ บี เอส ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับตัวนี้มันรวมไปถึงการใช้งานของ Traction Control ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะมีการ Error หรือว่าขึ้น alarm อะไรหรือเปล่านะครับที่ใส่จานแต่งไปนะครับแต่ผมก็ออกแบบ รักษาระยะรูให้เท่ากับของเดิมนะครับแต่ว่า จุดยึดต่างๆให้มันเข้ากับล้อ แซด เก้าร้อย นะครับ งบประมาณตัวนี้นะครับงบประมาณตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ เยอะเพราะอะไรนะเพื่อนมาดูมันเยอะเพราะว่าผม ใส่ปั๊มนะครับอ่าเยอะเพราะว่าผมใส่ปั๊มเอางี้แล้วกันผมจะตัดราคาชุดปั๊ม อ่าทั้งตัวขาจับแล้วก็ตัวปั๊มนะครับเอาเฉพาะ การแปลงอย่างเดียวการแปลงแม็กแล้วก็ยางนะครับแล้วก็พวก อ่า ตัวจาน เอ บี เอส ที่สร้างแล้วก็บูทอ่า spacer ต่างๆปรับระยะนะครับ แล้วก็ดุมสเตอร์จริงๆใช้ของเดิมได้นะครับดุมสเตอร์แต่ว่า ผมเลือกที่จะซื้อใหม่มาทำดีกว่าผมกลัวของเดิมมันพังนะครับคือผมแปลงเนี่ยผมจะรักษาของเดิมไว้ทุกอย่างนะครับผมสามารถเอาล้อเดิมเนี่ยกลับมาใส่วิ่งได้เลยนะครับเพื่อนๆอ่าล้อเดิมผมสามารถเอากลับมาแล้วยัดใส่แล้วก็เสียบเพลาวิ่งได้เลยนะครับ ผมจะรักษาของเดิมไว้ทุกชิ้นนะครับโอ้ไม่ได้ขับนานใยแมงมุมขึ้น <laughs> สามอาทิตย์นะครับไม่ได้ขับ ไม่ได้สตาร์ทเลยนะครับไม่รู้จะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะครับเพื่อนเดี๋ยวจะมีการขับขี่ทดสอบนะครับตัวดุมสเตอร์เนี่ยกลึงลงไปนะครับ อ่า ฝั่งเนี้ยดุมสเตอร์ผมซื้อมาใหม่นะครับเป็นซื้อของมือสองนะครับน่าจะเป็นของ อี อาร์ นะครับเป็นของ อี อาร์ แล้วก็เอามากลึงให้ได้ระยะแนวโซ่ที่ต้องการนะครับซึ่งผลที่ได้เป็นที่น่าพอใจนะครับแนวโซ่ตรงเลยนะครับเท่ากับแนวโซ่เดิมตัวนี้ผม อ่าคำนวณระยะ ซึ่งมีค่า error จากของเดิมเนี่ยที่ใส่ล้อตัวเนี่ยมีค่า error จุดกึ่งกลางอยู่ที่ ครึ่งมิลลิเมตรนะครับ ครึ่งมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ มีค่า error จากจุดกึ่งกลางที่ผมอา ออกแบบไว้เนี่ยแค่ครึ่งมิลลิเมตรนะครับคือล้อมันจะเยื้องมาด้านขวาครึ่งมิลลิเมตรนะครับไม่ถึงหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ โดยที่ผมมีการวัดนะครับนี่คือจุด mark นะครับจุด mark วัดล้อนะครับ เทียบจากของเดิมนะครับ mark วัดล้อไว้ซ้ายขวานะครับมี mark วัดล้อ เมื่อเราใส่ของใหม่เข้าไปนะครับเราก็มาเทียบว่า มันกินระยะซ้ายขวาไปเท่าไหร่นะครับเราก็จะรู้จุดกึ่งกลางของล้อใหม่นะครับว่ามัน อ่า เอียงว่ามันชิดซ้ายหรือชิดขวานะครับตอนนี้ล้อมันชิดขวาอยู่แค่ศูนย์ ครึ่งมิลลิเมตรอ่าครึ่งมิลลิเมตรห้าร้อยไมครอนเอาครึ่งมิลลิเมตรเข้าใจง่ายนะครับ ครึ่งมิลลิเมตรอ่ะเรามาดูนะครับ บูทสร้างนะครับบูทซ้ายสร้างนะครับบูทซ้ายสร้างใหม่เพื่อเข้ากับระยะ การปรับกึ่งกลางของล้อใหม่นะครับบูทสร้างใหม่ตัวนี้ เป็นเหล็ก เอส เค ดี นะครับผมเลือกใช้เหล็กเกรดดีเลยนะครับเหล็ก เอส เค ดี เหล็กชนิดเดียวกับเหล็กที่ใช้สร้างโมนนะครับหรือว่าแม่พิมพ์นั่นเอง เพื่อ ป้องกันการยุบตัวแล้วก็เพื่อความแข็งแรงนั่นแหละบูทซ้ายนะครับเหล็ก เอส เค ดี นะครับก็หาจาก เหล็กเหลือๆนะครับมากึงนะครับกึงเอาเองนะครับราคาผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่เลยผมกึงเองด้วยนะครับระยะ คือเอาไงดีล่ะ ตัวนี้ บอกไม่ถูกเลยนะครับตัวนี้กะกะกะไม่ถูกเอาผมตีไปห้าร้อยแล้วกันสำหรับตัวบูทซ้ายนะครับ เพราะว่าเป็นเหล็ก เอส เค ดี ครับรวมค่าแรงที่ผมทำนะครับอะไรประมาณนี้นะครับสมมุติว่า ถ้าจ้างทำก็ห้าร้อยอ่ะประมาณห้าร้อยตีง่ายๆนะครับห้าร้อยกลมๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็ก เกรดสูงนะครับผมตีห้าร้อยเลยแล้วกันแล้วก็มากึงกึงดุมสเตอร์นะครับกึงดุมสเตอร์กึงเองอีกแล้วนะครับกึงเองครับ กึงเองก็ ถ้าเป็นค่าแรงจ้างก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย อ่ะผมตีเป็นสองร้อยแล้วกัน สองร้อยนะครับเป็นเจ็ดร้อยแล้ว แล้วก็ดุมสเตอร์ซื้อมือสองมาอ่า พัน พันห้านะครับดุมสเตอร์ซื้อมือสองมาพันห้า เป็น สองพันสองนะครับ เป็นสองพันสอง แม็กสำหรับตัวแม็ก สำหรับตัวแม็ก แม็กซื้อมามือสองครับแม็กตัวนี้นะครับคือแม็กตัวเดียวกันที่ผม ลองทดสอบใส่ตั้งแต่ที่รับรถวันแรกนะครับที่ศูนย์นะครับแม็กวงที่ ผมทดสอบใส่นะครับถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผม spoil เรื่องล้อโต แซด เก้าร้อย ไว้นะครับตั้งแต่ผมรับรถวันแรกนะครับ เอฟ ซี น่าจะคุ้นๆแล้วก็จำกันได้นะครับนี่คือล้อวงเดียวกันนะครับที่ผมใส่นะครับผมก็ไปซื้อมานะครับตัวนี้ซื้อมาที่ราคา สามพัน บาทนะครับแม็กตัวนี้มือสองนะครับ สภาพก็ไม่ได้ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เอาไปซ่อมมาหมดห้าร้อยนะครับเป็นต้นทุน สามพันห้าร้อย แล้วกันนะครับสำหรับตัวแม็กนะครับ สามพันห้าร้อย แล้วก็ทำสีมา สองพันห้าร้อย นะครับ ก็จะหมดกับแม็กไปที่ หกพัน นะครับเป็น แปดพันสองร้อย แล้วนะครับ แปดพันสองร้อย ยาง ยางมือสองนะครับยางมือสองเป็น Sport Max Alpha สิบสี่นะครับยางมือสองได้มา สองพันห้าร้อย นะครับ ได้มา สองพันห้าร้อย บวก แปดพันสองร้อย ก็เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย นะครับ อ่าเฉพาะค่าแม็กค่าล้อ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็มาที่จานจานนี้ซื้อมา หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ <coughs> จาน เอ บี เอส ตัวนี้นะครับผมออกแบบเองนะครับแล้วก็ ให้เพื่อนที่อยู่โรงงานยิงเลเซอร์ให้นะครับตัวนี้ จานตัวนี้ทำมาสองร้อยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็พวกบูชต่างๆนะครับ บูชปรับระยะต่างๆ ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับทำมาสองตัวนะครับ ก็จะหมด หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ไม่รวมชุดเบรกนะครับ ผมใช้งบในการซื้อมาทำล้อโตแล้วก็ทำเองนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ นี่คืองบที่ผมใช้ลงทุนทำนะครับ สำหรับล้อโตนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบขี่กันนะครับ ว่ามันจะมีอารามพวก เอ บี เอส หรือว่า Traction Control หรือเปล่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อน ถ้าข้อมูล ตกหล่นหรือว่าเพื่อนๆอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ว่าการทำล้อโตมันมีปัญหาอะไรหรือว่ามันมีวิธีการทำยังไงนะครับ แต่ว่า ผมขอสงวนสิทธิ์ในการบอก ระยะ ของบูชต่างๆนะครับ ในการปรับกึ่งกลางนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะทำสามารถ สั่งซื้อผมเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ กึ่งชุด บูชปรับระยะล้อให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำขายให้นะครับ ผมขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการไม่บอกระยะนะครับ เพราะมันเป็น สิทธิ ทางปัญญานะผมผมที่ผมกว่าจะทำขึ้นมาได้นะครับ ทำเสร็จทำเสียก็มีนะครับ ทำเสีย ไปก่อนหน้านี้ก็มีนะครับ กว่าจะได้ระยะที่พอดีนะครับ คือ ระยะ error ของล้อคันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ทุกอย่างแน่นหนานะครับ ผมใช้ ฝั่งนี้เป็นเหล็ก เอส เค ดี นะครับทำบูชฝั่งนี้เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ บูชสแตนเลสนะครับ ทั้งหมดที่เอามาใส่ใหม่นะครับ อ่า ซึ่งข้อยากของมันก็คือนะครับ ในการทำล้อโตของผมในคันนี้นะครับ ที่ว่าผมแช่ระยะมายาวตั้งแต่ออกรถนะครับ ปีหนึ่ง ปัญหาที่ผมพบก็คือฝั่งเบรกนี่แหละครับ ฝั่งเบรกเลยที่ทำยากมาก ปกติแล้วที่เขาทำทั่วไปเขาจะเอาแม็กไป เจาะรูเพื่อจะใส่จานเบรกนะครับ เขาจะไม่ได้ใช้จานเบรก แซด เก้าร้อย นะครับ เขาจะใช้จานเบรกเดิม นะครับ พวก แซด หกห้าศูนย์ Ninja หกห้าศูนย์ นะครับเขาจะใช้จานเบรกเดิมโดยที่เขาจะ เอาแม็ก ไปเจาะใส่รู เจาะเจาะแม็ก แล้วก็ขยับรูหา จาน อย่างเช่น Ninja หกห้าศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับ เจาะแม็กเพื่อจะใส่จาน Ninja หกห้าศูนย์ ได้วิธีการทำก็แล้วแต่ช่างผู้ชำนาญการนั้นๆนะครับ อาจจะเจาะ เชื่อมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ สรุปก็คือเขาเจาะใส่จานเดิมนั่นแหละ ทีนี้ผม ไม่อยากทำให้ตัวแม็ก เสียหายนะครับ หรือว่าปลอมแปลงหรือว่ามีการดัดแปลงอะไรนะครับ ผมอยากคงสภาพล้อเดิมๆไว้นะครับ คือผมแปลงโดยที่ผมไม่อยากเชื่อมเจาะนะครับ เอาง่ายๆก็คือมันหาร้านทำยากกันแหละ ผมหาร้านทำไม่เจอนะครับ ผมก็เลยแปลงเท่าอะไรที่ผมมีนั่นแหละ ผมแปลงเท่าที่มีนะครับ พอดีผมมีขาจับปั๊มปากข้างอยู่ ผมก็เลยมาแปลงนะครับ นี่ผมทำตัวอะแดปเตอร์ต่อเข้ามาในตัวนี้ขาจับ ปั๊มปากข้างเป็นตรงรุ่น ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ คือ ออกแบบมาสำหรับจาน สองร้อยยี่สิบ มิลนะครับ จานเดิม ZX ยี่สิบห้า อาร์ จานหลัง สองร้อยยี่สิบ มิลนะครับ ทีนี้ตัวจาน Z เก้าร้อย เนี่ย สองร้อยห้าสิบ มิลนะครับ มันจะเพิ่มมาอีก สามสิบ มิลนะครับ รัศมีก็คือ สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ผมก็ทำอะแดปเตอร์ต่อจากขาเดิมเนี่ย รูนี้มาถึงรูนี้นะครับ ระยะก็คือ สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ นี่ครับ ระยะมันก็จะได้เท่ากับ ระยะจานเบรกใหม่นะครับ หย่อนลงมา สิบห้า มิลลิเมตรก็จะหนีบเต็มจานเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับอะแดปเตอร์ที่สร้างขึ้นมานะครับ ต่อ ขาจับปั๊มแล้วก็ปั๊มนะครับ แล้วก็ปรับระยะซ้ายขวา ให้ จานเบรกเข้าไปอยู่ในปั๊มเบรกที่ระยะที่กึ่งกลางนะครับ ตรงนี้ก็ทำยากเหมือนกันนะครับ ปรับยากเหมือนกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวล้อโตนะครับ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ก็ ใครที่ สนใจนะครับ อยาก ติดต่อสอบถาม หรือว่าอยากสั่งซื้อบูชปรับระยะ หรือว่าตัวต่ออะแดปเตอร์ หรือว่าอยากจะทำล้อโตนะครับ สามารถปรึกษาผมเข้ามาได้นะครับ อะไรที่ผมพอจะบอกได้ผมก็จะ บอกนะครับ หรือว่าอยากจะ สั่งซื้ออะไรที่เพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีไฟท้ายนะครับ ตัวมีไฟท้าย เจ พี เอ ตัวใหม่นะครับ ที่ขายอยู่ตอนนี้นะครับ หรือว่าจะมีตัวต่อพักเท้านะครับ สั่งเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ขายอยู่ สอง ชิ้นนะครับ หลักๆสำหรับ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ หรือจะปรึกษาอะไรก็ได้นะ ผมยินดีให้คำตอบนะครับ เพื่อนๆสำหรับ เอฟ ซี ช่อง Bigbike Story นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ